ทำไมแมวถึงเลือกที่จะออกไปเสียชีวิตที่อื่น ทั้งที่บ้านของเราเนี่ยก็เป็นที่ที่มันเติบโตมาอย่างมีความสุขแล้วก็อบอุ่นครับ หลายคนอาจจะคิดว่าแมวเนี่ยหนีไปตาย เพราะมันไม่รักเจ้าของ แต่จริงๆแล้วนะครับพฤติกรรมนี้มีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ เรามาดูกันครับว่าทำไมแมวถึงทำแบบนี้ พฤติกรรมนี้นะครับมาจากสัญชาตญาณในฐานะนักล่าของแมวครับ ซึ่งในธรรมชาติสัตว์ป่าที่ได้รับบาดเจ็บหรือป่วยเนี่ยก็มักจะซ่อนตัวอยู่ในที่ปลอดภัย เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์นักล่าตัวอื่นๆเนี่ยมองเห็นแล้วก็ทำร้ายได้ ถึงแม้ว่าแมวจะถูกเลี้ยงในบ้าน แต่นิสัยนักล่าก็ยังคงอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพวกมันครับ ในช่วงที่แมวรู้ตัวว่าตัวเองใกล้หมดแรงนะฮะ พวกมันจะเริ่มมองหาที่เงียบสงบ ปลอดภัย และห่างไกลจากความวุ่นวาย อย่างเช่นในพุ่มไม้ ใต้ต้นไม้ มุมมืด หรือตามซอกมุมเล็กๆ เป็นสัญชาตญาณที่ต้องการปกป้องตัวเองในยามที่รู้สึกอ่อนแอ รวมไปถึงการอยู่ในที่ที่เงียบสงบเนี่ย ก็จะช่วยลดความเครียดและความกังวลของพวกมันได้ครับ ถ้าหากแมวที่คุณรักนะครับ เริ่มมีพฤติกรรมชอบซ่อนตัวบ่อยขึ้น หรือต้องการอยู่ลำพังมากกว่าปกติ นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าแมวของคุณเนี่ยรู้สึกไม่สบาย หรืออาจมีปัญหาสุขภาพ แนะนำให้พาไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพครับ ยิ่งคนที่เลี้ยงแมวระบบเปิดเนี่ย น่าจะเข้าใจถึงเรื่องราวนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ถ้าแมวของคุณออกจากบ้านไปแล้วไม่กลับมา ขอให้รู้ไว้ว่ามันไม่ได้หนีไปเพราะว่ามันไม่ได้รักเราครับ แต่เพราะว่ามันทำตามสัญชาตญาณที่ต้องการความสงบ ผมเชื่อว่าในใจลึกๆของพวกมันเนี่ยยังรักและคิดถึงบ้านเสมอครับ ถ้าใครนะครับมีประสบการณ์แบบนี้กับแมวของตัวเองมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ